เรียนท่านคณะกรรมการ ดิฉันนางธีราพรเดิมทำรัมย์ ตำแหน่งครูโรงเรียนบัวเชษฐ์วิทยา ขออนุญาตนำเสนอวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านวิชาการ ชื่อวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การจัดการ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ในปัจจุบันสังคมโลกได้ก้าวสู่ยุคโลกาภิวัตน์เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ด้วยอิทธิพลของความเจริญก้าวหน้า ทำให้ข้อมูลข่าวสารและเทคโนโลยีมีความสลับซับซ้อน เชื่อมโยง และเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้คนในสังคมจำเป็นต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา การปฏิรูปการศึกษาจึงเกิดขึ้น เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ และเพื่อเป็นการเตรียมคนในชาติให้ก้าวทันกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านสังคม เศรษฐกิจ การเมือง และวัฒนธรรม ซึ่งสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับสังคมแห่งการเรียนรู้ คือภาษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาษาอังกฤษ เป็นภาษาสากลภาษาหนึ่ง ที่มีอิทธิพลมากในโลก เพราะว่าเป็นภาษาที่สามารถสื่อสารได้ทั่วทุกมุมโลก สำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองพันห้าร้อยห้า ให้ความสำคัญกับการเรียนการสอนภาษาต่างประเทศ โดยมุ่งหวังให้ผู้เรียนมีเจตคติที่ดีต่อภาษาต่างประเทศ สามารถใช้ภาษาสื่อสารในสถานการณ์ต่างๆได้ และสามารถใช้ภาษาในการแสวงหาความรู้ ประกอบอาชีพและศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น จากที่กล่าวถึงมาทั้งหมด เห็นได้ว่าสภาพและปัญหาในการจัดการเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษ สี่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนบัวเชษฐ์วิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ จะช่วยให้ครูผู้สอนรู้ปัญหาของตนเอง ด้านตัวนักเรียน ด้านหลักสูตรและแบบเรียน การจัดการเรียนการสอน สื่อ การเรียนการสอน ตลอดจนการวัดผลประเมินผล ทั้งนี้เพื่อนำไปสู่การพัฒนาการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ด้านวัตถุประสงค์ ข้อที่หนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนมีความสามารถและมีความมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน ข้อที่สอง เพื่อให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาอังกฤษที่สูงขึ้น เป้าหมายของการดำเนินงาน หนึ่ง นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนบัวเชษฐ์วิทยา มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นร้อยละเจ็ดสิบ สอง นักเรียนทุกคนได้รับโอกาสทางการศึกษาและพัฒนาเต็มตามศักยภาพ สาม นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อภาษาอังกฤษ โดยข้าพเจ้าได้ใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง P หรือว่า Plan การวางแผน การวางแผนการพูดสื่อสารภาษาอังกฤษได้แก่การทบทวน แนวคิดทฤษฎีของการพูดสื่อสาร การวางแผนการพูดสื่อสาร P ได้แก่การทบทวนแนวคิดทฤษฎีของการพูดสื่อสาร กำหนดเนื้อหาตามวัตถุประสงค์ แบ่งหน้าที่ได้แก่ นักเรียนร่วมกันทบทวนความรู้ ขั้นตอนการพูดสื่อสาร กำหนดหัวข้อเนื้อหา หน้าที่และขอบเขตความรับผิดชอบ ศึกษาข้อมูล ระดมสมองตรวจทานเนื้อหา และฝึกซ้อมตามเนื้อหาให้มีความคล่อง ขั้นที่สอง D Do พัฒนาทางออกและดำเนินการตามแผนการปฏิบัติการพูดสื่อสาร D ได้แก่ การปฏิบัติการนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียนด้วยรูปแบบและวิธีการที่เหมาะสม ขั้นที่สาม C Check ประเมินและสรุปผล การตรวจสอบการปฏิบัติการพูดสื่อสาร C ได้แก่การร่วมกันแสดงความคิดเห็น การวัดผลประเมินผลโดยใช้เกณฑ์ที่กำหนดขึ้น สรุป ประเด็นที่ต้องปรับปรุง ร่วมกันระดมความคิดต่องานของเพื่อน ครูผู้สอนเสนอแนะเพิ่มเติม สรุปและแจ้งผลการประเมินให้นักเรียนทราบ ขั้นที่สี่ A และ Act การดำเนินการปรับปรุงสมรรถนะของกระบวนการ การปรับปรุงแก้ไขการพูดสื่อสาร A หรือว่า Act ได้แก่สรุปผลการฝึกปฏิบัติและตรวจสอบ เพิ่มเติม การฝึกปฏิบัติเพิ่มนอกเวลาเรียน โดยการเรียนรู้ด้วยตนเอง และนำเสนอหน้าชั้นเรียน ในกรณีที่มีผลประเมินอยู่ในระดับปรับปรุง สี่ ด้านดำเนินงาน ประโยชน์ที่ได้รับ ผลการดำเนินงาน หนึ่ง ผู้เรียนมีความสามารถและมีความมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน สอง ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาอังกฤษที่สูงขึ้น สาม ผู้เรียนมีเจตคติที่ดีต่อภาษาอังกฤษ ปัจจัยความสำเร็จ หนึ่ง คณะผู้บริหารสถานศึกษาให้การสนับสนุนด้านงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ สถานที่ เวลา และขวัญกำลังใจแก่นักเรียนและครูผู้สอน สอง นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษาเล่าเรียน การพัฒนาตนเองด้านวิชาการ และให้ความร่วมมือในการฝึกฝนตนเองให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และความร่วมมือในการเรียนรู้ตามกระบวนการที่ครูผู้สอนวางแผนใช้ในการเรียนการสอน สาม ครูผู้สอนให้ความสนใจผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง และส่งเสริมผู้เรียนสู่การเรียนรู้ที่ประสบความสำเร็จ เจ็ด การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ ข้าพเจ้าได้รับรางวัลคัดเลือกเป็นครูสอนดี Smart Teacher ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยผ่านกระบวนการนิเทศภายใน โดยใช้กระบวนการเปิดชั้นเรียน Lesson Study ข้าพเจ้าขอจบการเสนอ วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ขอบคุณค่ะ
Two, three. Okay, the answer is because, okay. You get the Every group, excellent. One, two, answer is oh. The answer is
I don't like going to travel by bus, but I like going to travel by foot.
Excellent. Ah, this group use but. Okay. Ah, give a big hand for yourself.